คางคู่ต่อสู้ต้องจินตนาการตาม
ค่ะ
นะครับหนึ่งสองสาม เป้งนะข้างหลังหนึ่งสองสามเป้งโอเคครับ รู้สึกมันจะเกร็งหน้าท้องแต่
เกร็งเกร็งตรงหน้าท้องนะ
เราไม่ได้ทำแค่4ทีนะครับ
ครับ
ค่ะ
1ชั่วโมงนะครับคือใน
โอ้โห
บอดี้คอมแบท เนี่ยจะมีหลายท่ามากพี่จะค่อยๆแนะนำ
ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะพี่หมีอย่างน้อยนี่ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละกี่
ก็คือจริงๆนะครับวันละ30นาที
ครับ
นะครับเป็นอย่างน้อยก็คือหนักเบาขึ้นอยู่กับ
อืม ค่ะ
ว่าเรามีอายุมากน้อยแค่ไหน
อ่าค่ะ
นะครับผม
ถ้าอย่างนี้คนอ้วนเต้นได้แล้วคนผอมนะครับ
โอ้โหคนผอมยิ่งสบายเลยครับนะครับก็เต้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าอ้วนผอมอายุมากอายุน้อยนะครับสามารถออกกำลังกายได้หมดนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนอ้วนก็คงรอแล้วล่ะพี่หมีอยากให้พี่หมีโชว์เพลงเบาๆ
ค่ะ
ได้
ให้สำหรับคนที่น้ำหนักเยอะ อวบระยะสุดท้ายนะ
อ่า
โอ้ไม่หรอกครับน้องหมอกอล์ฟยังรออยู่นะครับ
ครับ <laughs> หรือไม่ก็คนที่เขาเพิ่งเล่น บอดี้คอมแบท นะครับลอง
ค่ะ
ครับ
สนุกกับ การ cool down ของ บอดี้คอมแบท
ค่ะ
ดีกว่า
ได้
มาอยู่หน้าจอทีวีเลยตอนนี้จะได้ทำตามกันเลยนะคะ
เตรียมตัวเลยนะครับ
โอเคครับ
พร้อมครับ
อ่าค่ะ
ทุกคนพร้อมนะครับ
music ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับ
เดี๋ยวเราทำด้วยเลยนะพี่หมอ
ครับ
<laughs> ผ่อนคลายนะครับ ครับ step แรกนะครับก้าวเท้ามาด้านหน้านะครับส้นเท้านะครับอยู่ที่พื้นปลายเท้าชี้ขึ้นนะครับหายใจเข้า ที่จมูกนะครับแล้วผ่อนคลายเป่าลมออกจากปาก นะครับมือสัมผัสที่บริเวณส้นเท้านะครับด้านบนนะครับ โอเคครับถ้าใครไหวนะครับ เหยียบปลายเท้าไปด้านหน้านะครับส้นเท้าตึงนะครับ ใครไหวอีกนะครับอีก option หนึ่งนะครับ หายใจเข้าแล้วกดท้องลงไป โอเคครับต่อไปนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อที่ขาตามมาเลยครับไม่ยากนะครับ ส้นเท้านะครับติดก้นนะครับให้รู้สึก relax ถึงที่หน้าขานะครับ relax ที่ต้นคอ และลำตัวนะครับ ที่สำคัญนะครับใบหน้าด้วย relax โอเคครับรู้สึกดีไหม จากนั้นนะครับเปลี่ยนข้างช้าๆนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ เวลาดึงนะครับหัวเข่านะครับไม่แยกออกนะครับให้ชิดติดกันผ่อนคลายครับหายใจเข้า relax ที่ต้นคอครับ สบายๆนะครับ โอเคครับท่าต่อไปนะครับ ขาขวาทับขาซ้าย นะครับ ก้นติดพื้นนะครับ มือจับหัวเข่าไว้ ยืดอกขึ้นนะครับ ผ่อนคลาย ถ้าใครไหวนะครับมือไว้ด้านหลังนะครับบิดลำตัวไปด้านหลัง45องศา มองขึ้นไปด้านบนนะครับ ผ่อนคลาย โอเคครับเปลี่ยนข้างครับ ข้างซ้ายบ้างนะครับ ยืดลำตัวขึ้นนะครับ ผ่อนคลายครับ โอเคครับท่าใหม่ แยกขาพอประมาณนะครับไทชิ หายใจเข้า ท่านี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่เจ็บหัวเข่าหรือว่าผู้สูงวัยนะครับวัยรุ่นก็สามารถทำได้นะครับอีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลาย โอเคครับ ต่อไปนะครับ ท่ากาตาไทชิ หายใจเข้าลึกๆ อีกข้างหนึ่งนะครับ Relax โอเคครับ ตามมาโอเค ผ่อนคลาย ความรู้สึกนะครับ เยี่ยมมากหมอกอล์ฟ อย่างนี้ตามมาเร็ว โอเคหมุนมือ หมุนมือกลับขาไขว้หลังครับฮึบ
ฮึบ
เยี่ยมเอามือขึ้นมาสูง ลดเข่าลง โอเคครับท่าต่อไปง่ายๆครับตามพี่มานะด้านข้างแยกขา45องศานะครับยืดอกขึ้นลดลำตัวลงนะครับสะโพกแอนไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับหัวไหล่ดึงมาด้านหลังผ่อนคลาย ชินคางขึ้นมองไปด้านข้าง นะครับยืดอกขึ้นรีแลกซ์ เกร็งหน้าท้องเล็กน้อยนะ โอเคเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งครับ โอเคครับเกร็งหน้าท้องไว้ hip forward chin up relax your body inhale to the nose exhale to the mouth โอเคครับต่อไป center ครับท่านี้นะครับ ผ่อนคลายนะครับมือประสานดึงออกไปนะครับโก่งหลังเกร็งหน้าท้องดึงมือออกไปไกลๆ โอเคครับ กลับมาไทชิทียืดขาห่างนะขาห่างนะครับหายใจเข้า ท่านี้ทุกคนต้องรู้สึกผ่อนคลายนะครับ อย่ากังวลครับ เยี่ยม หายใจเข้าที่จมูก ผ่อนคลายออกที่ปากนะครับ อีกท่าหนึ่งนะครับ โอเคครับ หมุนมือ หมุนมือกลับพร้อมขาไขว้หลัง strong โอเคครับแยกขาเป็นพีระมิด ลดมือต่ำลงช้าๆ หมุนมือไปอีกข้างหนึ่ง ขาไขว้หลัง
เริ่มงง อือ
โอเคพี่ขออีก2ครั้งนะด้านขวาตามมาด้านนี้หมุนมือฮึบ ขาไขว้หลังหมุนมือกลับไป strong front stand สุดท้ายครับผม เท่ๆอึ๊บ
<laughs> งง เริ่มงงอือ
โอเคครับ โอเคครับต่อไปเราจะรีแลกซ์ที่กล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ มา ผ่อนคลายนะครับ ยืดอกขึ้น ตามองไปด้านหน้า หายใจเข้าที่จมูก เปลี่ยนข้างครับผม ยืดอกขึ้นหายใจเข้าที่จมูก โอเคครับสุดท้ายครับ Open your heart เปิดใจหายใจเข้า ค้างไว้นิดนึงนะครับ ถ้าสุดท้ายพลาดไม่ได้ขวาซ้ายกาต้าครับดันมือออกไปเหมือนกังฟูเบาๆสุดท้ายแล้วครับเปลี่ยนข้างซ้ายขวา อึ๊บ หน้ามองตรง front stand เอามือขึ้นมาเร็ว คารวะด้านบน ขอบคุณมากคร
ขอบคุณคัรับ
บ ขอบคุณมากครับ
พี่หมีรู้ไหม
สุดยอดมากเลย
ขอบคุณมากครับ
เหนื่อยไหมเนี่ย
พี่หมี
นิดนึง
<laughs> นิดหน่อยครับรู้สึก
ทำไมออกกำลังกายเสร็จทุกครั้งต้อง cool down ครับ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายโดยเฉพาะ บอดี้คอมแบท นะครับ
ครับ
มันจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับแล้วทำให้แบบว่า เราออกกำลังกายที่ค่อนข้างจะหนักนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเราเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ยก่อนที่เราจะเดินออกไปจากคลาสเนี่ยเราควรจะ cool down สำคัญมากนะครับเพราะให้กล้ามเนื้อเนี่ยกลับสู่ปกตินะครับ
อืม
ถ้าเกิดในภาษาคุณหมอก็น่าจะเป็นการสลายกรดแลคติก
อืม
อืมค่ะ
นะครับทำให้ไม่ปวดเมื่อยนะครับ
ไม่งั้น ที่น่องจะเป็นตะคริวได้
อ่า
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
นะครับคือผมออกกำลังกายเสร็จส่วนใหญ่ผมก็นึกถึงยำซ่ายำแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยอวบระยะสุดท้ายไง
<laughs> พอเหนื่อยแล้วก็หิวอะไรอย่างเงี้ย
หิวใช่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับพี่หมีทิ้งท้ายเรื่องของการชวนคนมาออกกำลังกายดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมนะครับในฐานะที่ครูหมีนะครับเป็น instructor นะครับ ของ California Wow Experience นะครับก็เป็นคนที่รักการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับเราเห็นประโยชน์ของการออกกำลังกายมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับอย่ากลัวนะครับบางคนแบบเฮ้ยเราอ้วนเราจะเข้าคลาสดีไหมเราจะออกกำลังกายดีไหมอย่ากลัวตัดตรงนี้ออกไปให้ได้นะครับเข้าคลาสแล้วสนุกนะครับแล้วก็เป็นผลดีกับสุขภาพของเราอย่าลืมนะครับว่ากีฬาเป็นยาวิเศษกีฬาการออกกำลังกายทุกชนิดเป็นยาวิเศษนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบพระคุณครูหมีมากเลยครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ผมขอบคุณครั
ะ
ครับ
บขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้นะครับก็ไปพบกับคลิปคนดังแล้วก็พักโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
ธรรมสวัสดีนะครับ การดูแลสภาพกายที่ดีนะครับต้องเริ่มต้นที่ฐานของจิตใจก่อน ถ้าจิตใจงามกายเราก็จะงามฉันใดนะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่รัฐบาลนะครับ สร้างจากตัวเราวันนี้แล้วเราจะมีกำลังใจอย่างมหาศาลในการมีชีวิตอย่างมีความสุข และก้าวไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ขอธรรมะคุ้มครองนะครับ สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณพี่หมอกอล์ฟมากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์แนะนำดีสกินให้อะค่ะ
แหมเห็นไหมนะครับบอกแล้วว่าลองแล้วจะต้องติดใจ
ก็อะไรจะดีขนาดนั้นล่ะคะทั้งลบรอยฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนต้านมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านสิวอีกด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวลบรอยเหี่ยวย่นอีกนะครับแล้วก็รู้ไหมครับว่ามันเป็นนาโนเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นซึมง่ายไม่เหนอะหนะที่สำคัญผ่านการตรวจสอบจากอย.แล้วนะครับ
อื ม ดีแบบนี้ลืมไปเลยค่ะที่ทำอะไรแพงๆแล้วก็มีผลข้างเคียงอะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะหาอะไรที่ดีๆต่อผิวก็อย่าลืมดีสกินนะครับ
ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ช่วงรับแขกสนับสนุนโดย d-skin ผิวดีง่ายๆ ไม่ต้องเลเซอร์ ไม่ต้องยุ่งยากในขั้นตอนเดียว ครับผมต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงรับแขกนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ ว่าวันนี้จะมาเต้นกันให้ burn กันสุดๆไปเลยสลายไขมันไปเลย เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของเรานะครับ เป็นคุณครูสอนเต้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็น commentator ชื่อดังด้วยนะครับ ขอต้อนรับครูธัญนะครับ ครูธัญสุภกุลนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องยุ้ยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครูธัญสบายดีไหมเอ่ย
ก็ช่วงนี้ก็ ยุ่งยุ่งครับเผอิญตอนนี้กำลังจะมีละครเพลง
ครับ อืม
นะคะก็คือจะเป็นช่วง
อืม
29 ตุลา
ค่ะ
นะฮะก็จะมี กอล์ฟกอล์ฟไม้อะฮะ
อุ้ยไม่ใช่กอล์ฟ้นี่นะ
โอ ย
อยากไปด้วยอ่ะ
แล้วก็จะมีน้องพัชชา AF นะคะแล้วก็จะมี
อ่าครับ
คุณบีพิรพัฒน์วงคเชนโดแล้วก็จะมีน้องสายป่านอันนี้ก็คือฝากไว้เดือนตุลาคม
อืม อ่า อืม
ก็เลยตอนนี้ช่วงนี้ก็เลยกำลังแบบ
โอ้โห
ซ้อมสุดยอดนะครับ
ชีวิตนี่ผันผวนมาตั้งแต่ตอนเริ่มแรกแล้วได้ข่าวว่าตอนตั้งแต่ทีแรกเลยไม่ได้อยากจะมาเป็นนักเต้นยังไงถึงเข้าไปในวงการนี้ได้อะ
เออ ค่ะค่ะ
อืม
คือตอนแรกเนี่ยคุณแม่ส่งไปเรียนดนตรีที่สยามกล
ครับ
อืม
การ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็แบบเราก็ไปเรียนเปียโนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็เดินผ่านห้องเต้น
อืม
เออ
เออ
เขาก็เห็นเขา five six seven eight one two เราดูแบบโอ๊ยดูมากจังเลยอ่ะ
อืมเหมือนสเต็ป
โอ้ดูแบบ
เลย
อยากทำบ้าง
คือมันใช่อ่ะเป็นตัวของเราใช่ไหมเออโอเค
เออใช่ ใช่ แล้วเราก็แบบว่า เข้าไปแจมเลย
ค่ะ
ครับ
เข้าไปแจมปรากฏว่า อาจารย์เขาก็น่ารักนะฮะเขาก็ให้เราเข้าไปแจมแล้วปรากฏว่ามันก็เหมือนว่าอาจารย์บอกว่า you อ่ะมี challenge นะเหมือนว่าเราก็
อ๋อ
เออ
ยกขาได้สูงเลย
อืม
หมุนตัวได้เลยคือเหมือนว่า
โอ้โห
เขาจับนิดจับหน่อยเราก็จะเหมือนไปได้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็
เออ
ครับ
มันดูเป็นเราอะ
เออ
อืม
นึกออกใช่ไหมเวลาคุณยุ้ยแบบเจออะไรที่ดูเป็นเราแล้วเราก็จะรู้สึกแบบว่า
ค่ะ
เนี่ยแหละ
นี่แหละเรา
แล้วเราก็เลยแบบ คุณครูก็เลยแนะนำไปเรียนบัลเล่ต์เพิ่มนะฮะแล้วก็เรียนแจ๊สเพิ่มเติมค่ะตอน
เป็นผมไม่ให้ไปเรียนนะครูเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคุณครูเข้าไปในคลาสเต้น
เหรอคะทำไมฮะ
อืม
คุณครูไม่ได้สมัครกับเขาก่อนผมต้องเก็บค่าสมัครก่อน
ใช่ ไม่แต่ตอนแรกพอหลังจากนั้นสมัครสิค่ะ
เอาคุณครูครับมีสาย phone in ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
คุณอะไรเอ่ย
ค่ะ
คุณแม่หมอไงคะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อก็สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ
อุ้ย แม่ สวัสดีแม่แม่โทรมาแล้วครับ
คุณ แม่หมอฮอลลีวูดป่ะคะ
ไม่ใช่ คุณแม่นี่คือแม่ของหมอกอล์ฟเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยแม่เซอร์ไพรส์มากเลยวันนี้วันแม่ด้วยอ่ะแล้วแม่โทรมา
อ๋อ
วันนี้ด้วยนะครับเอางี้ก่อนขอถือโอกาสอวยพรคุณแม่ตัวเองเป็นตัวแทนของคุณแม่ทุกๆท่านแล้วกันครับ
ครับผมครับ
ขอให้ในวันแม่ปีนี้นะครับแล้วก็ปีต่อๆไปนะครับคุณแม่ทุกท่านเลยทั่วประเทศไทยเลยนะครับทั่วโลกเลยนะครับมีแต่ความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆมีลูกที่น่ารักแล้วก็อายุยืนนานร่างกายแข็งแรงครับคุณแม่ครับ
ค่ะแล้วคุณแม่ก็ขออวย